ดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องมีมี่เพชรลำเพลินค่ะ ตัวนี้เป็นช่องใหม่ค่ะแต่เปิดตัวเจ้าของช่องโดยก็น้อยเพชรลำเพลินนะคะทุกคนค่ะ
ก็น้อย
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเจ้าของช่องคือช่องมีมี่เพชรลำเพลินนะคะ ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่วยดันให้ไลฟ์สดได้เร็วๆนะคะ ทุกคนค่ะ
เออทางโอ้มันเปียก
เป็นอีกหนึ่งช่องที่น่าจับตามองนะคะทุกคนมาค่ะ วันนี้ก็จะมีพี่ๆนะคะเขาทำกับข้าวให้กินให้ทานก็ตั้งแต่ก็มานะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้าของช่องนะคะมีมี่เพชรลำเพลินค่ะใช่อันนี้ก็
สวัสดีค่ะ
พี่เปิ้
สวัสดีค่ะ
ล วันนี้ทำอะไรกินเอ่ย
วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้นะคะ
อย่าง แกงหน่อไม้อ๋อแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ค่ะ
นี่อ๋อกำลังตำพริกกำลังตำพริกนะคะพี่น้องเบิงพี่
เลยเขาค่ะ
นี่ นี่ก็เดี๋ยวให้ดูการตำพริกโขลกพริกของมีมี่เจ้าของช่องไปก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะพาเดินทีละมุมสองมุมนะคะ
สามโมง
ใช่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 สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยด้วย นี่เด็ดไปแล้วก็อันนี้กำลังทำอะไรเอ่ยกำลังแกงอะไรอ่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อ่ะดูซูมซิซูมซูม
ไม่มีมือ
นี่หน่อไม้ ใช่
ใส่น้ำยานางเหรอเนาะจ้านี่
สีปลาร้าเหรอ
ใส่น้ำยานางเลยค่ะ
ใส่น้ำยานางโอเค
เอาเผ็ดไหมเอาเผ็ดไหมคะกินเผ็ดไหม
เอาเผ็ดบอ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 
นิดหน่อยพอไหมฮะ
เราไม่ต้องเผ็ดมากหรอกเอากระเทียมกระเทียมกับหอมมาให้ด้วยนะ
เอาเผ็ดไหม กระเทียมกับหอม
อยู่นั่นแหละในถุงใหญ่อะ
อยู่ใส่ล่ะ
ถุงใหญ่ถุง เห็นไหม
ไม่เห็นนะ
มี
ขอบคุณพี่ตาด้วย อ๋อขอบคุณพี่ตาเหรอ ขอบคุณพี่ตานะคะ ที่สนับสนุนอาหารการกินนะคะ ผ่านพี่เต้นะคะ หรือว่า ช่างเต้นะคะ เพจเขาก็คือช่างเต้เพชรลำเพลินมันบอ ใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่ชื่อเพจนะคะทุกคนค่ะฝากอีกเพจหนึ่งเหมือนกัน
เอามีดมาที่ไหนนะ
เพจช่างเต้เพชรลำเพลินนะคะ จะลงเกี่ยวกับการทำหัวหรือว่ารีวิวแดนเซอร์ในค่ายในวงเพชรลำเพลินนั่นเองนะคะ ใช่แต่ตอนนี้ก็ ให้การดูการทำกับข้าวไปก่อน สวัสดีสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ อะไรมาอะไรครึ่งชั่วโมงนะ ใช่ให้ดูไปแล้วก็เดินเดินไปทั่วๆนะคะ แบบไม่มีคนพูดก่อนแล้วก็ใส่ซาว
นี่แหละ พอมีมีด
ครับตอนนี้เราก็จะ
จะเป็นแบบสบายๆเนาะ
มาดูการก่อไฟนะครับผม
คนสั่งเอฟเฟกต์ด้วยน่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้อง12ท่าน
แกงหน่อไม้ด้วยครับวันนี้
กำลัง ทำอาหารการกิน
อันนี้พี่อะไรครับอันนี้พี่อะไรครับ
จากพี่ตั๊กใช่ไหม
พี่แบมค่ะ
พี่ตั๊กนะคะผู้สนับสนุนอาหารการกินนะ
ครับโอ้เขาโทรศัพท์
เป็นปิ๊กปรีดาพรสั่งเอฟเฟกต์อย่างเดียวเลย
คะผ่านพี่เต้หรือว่าเจ้าของเพจช่างเต้
ครับ
อีกเพจหนึ่งนะคะไปกดติดตามในเพื่อนในเด้อเพื่อนเพิ่งสร้างได้กี่วันอ่ะ สร้างได้กี่วัน เพิ่งได้3-4 วันผู้ติดตาม50 คนแล้วก็ถือว่าเร็วนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้ก็กำลังขาย
กำลังโขลกพริกโขลกกระเทียมโขลกหอม
เราก็ ช่องใหม่ของมีมี่ เพชรลำเพลินอยู่นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะ 7 นาทีพอแล้ว
เตาตั้งไฟไปไหน เอาที่มึงเหล็กตั้งไฟ
เอาอยู่ในห้องตรงสมายนอนไง สวัสดีค่ะ เอาผู้มีผู้ใดเมนแน่
มา มาน้องโกะ มาน้องโกะ น้องโกะ ฝากน้องโกะช่วยทำคลิปทำอะไรเนาะ เป็นคลิปเล็กๆน้อย
ๆ ใช่ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆ เป็นคลิปเปิดประเดิมช่องเฉยๆ เพื่อให้คนค้นหาเราเจอนะคะ ใช่
อันนี้ก็มีคอมเมนต์เลย ดู 17 คนอยู่ ฮัลโหล
ฮะ
เอายีโนมาโตะมาหน่อย ยีโนมาโตะ
ยีโนมาโตะ เอาค่ะ ยีโนมาโตะ อุ้ย สองเครื่อง
มาดูเทคนิคการตำของพี่มีมี่นะครับ
ว้าว นี่ค่ะ ผู้สนับสนุนของเราค่ะ
เออ ยีโนมาโตะค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
กำลังโขลกพริกอยู่นะคะทุกคนค่ะ แม่ครัวค่ะ
ทอดไข่ด้วย
มาดูพี่เต้เราเจียวไข่กันนะครับผม
โปะแล้ว
โปะแล้วหนึ่ง
อีกก๊อกถ่ายได้ไหม
ฮะ
ไปตัดของเธอ
เมนูที่ห้ามถ่ายนะคะ
ใช่ เป็นเมนู
เป็นเมนู
เป็นเมนูต้องห้ามนะครับผม เรามาดูพี่มีมี่ตำพริกกันต่อนะครับผม